นี่ได้รูปอะไรครับ ปลาฉลามลักษณะพิเศษของมัน มันมีอะไรที่ที่เป็นลักษณะพิเศษของมันและแข็งแรงมาก
ฟันของมัน
อ๋อปากฟันของมันคมมากใช่ไหมครับแล้วว่ายน้ำได้เร็วนะ
แล้วอยู่กันเป็นฝูงเนี่ย
อ๋ออยู่กันเป็นฝูงด้วยโอเครู้เรื่องใช้ได้
หัวจระเข้ทำ
มันมีพลังพิเศษยังไงมันมีอะไรบ้างก็บอกได้เลย จระเข้ไปตอนนี้จระเข้กลายเป็นชื่อใหม่ว่า ฮะ เฮ้ยมันยอดมากเลยอะเมกาครอโคได อ้าว แนะนำเมกาครอโคไดกับเพื่อนๆหน่อย
มันกลายเป็น จระเข้ที่มีหัวเป็นฉลามปีกเป็นนกมีกระดองเต่าแล้วก็มีตา
สุดยอดรายละเอียดดีมากเลยเออความสามารถพิเศษมันทำอะไรได้บ้าง
อยู่ได้ทั้งในน้ำบนบกและบนฟ้า
อยู่ได้ทั้งในน้ำบนบกบนฟ้า และอยู่ในใจได้ไหม ไหน เมื่อกี้มันชื่ออะไรใครจำได้
เมกา
เมกาครอโคไดสุดยอดไหม โอ้โห อ๋อมันมีความแข็งแกร่งมากใช่ไหมเพราะมันเอากระดองเต่ามาใส่ด้วยโอเคโอเคอ่ะคุณที่สามใช้ได้เลยยอดเยี่ยมตรงนี้หน่อย มีไหมมีไหม